สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงช่วงนี้จะได้ไหม ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 3 เกิดวันที่ 3 ธันวาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 3 ธันวาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ในรอบปีงบประมาณ 2569 ค่ะ ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2569 ลงไปแล้วเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นไปตามระเบียบนะคะ ค่ะ มาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 3 ธันวาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม 2569 สะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย แต่ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 3 ธันวาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2570 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนมกราคม 2570 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2570 เป็นไปตามระเบียบนะคะ ค่ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ถ้าลงไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ